อยากสมัครมาตรา 40 ในเว็บไซต์ต้องกรอกอะไรบ้างมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปสมัครมาตรา 40 ในเว็บไซต์ค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยสมัครมาตรา 40 เลย ก่อนที่จะสมัครมาดูคุณสมบัติกันก่อนค่ะ โดยท่านจะต้องมีอายุ 15-65 ปีบริบูรณ์ค่ะ ไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 และมาตรา 39 ทำอาชีพอิสระ เช่นค้าขาย ฟรีแลนซ์ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขับรถแท็กซี่ ประมาณนี้ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องทราบก่อนจะสมัคร คือเมื่อสมัครแล้วท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ซึ่งจะมีทางเลือกให้เลือก 3 ทางเลือก แต่ละทางเลือกจะแตกต่างกันที่จำนวนเงินที่ต้องจ่ายและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับค่ะ ซึ่งตั้งแต่เดือนสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 ท่านจะจ่ายเงินสมทบเพียง 60% เช่น ทางเลือกที่ 1 จะได้รับความคุ้มครอง 3 กรณี ปกติต้องจ่าย 70 บาทต่อเดือน ท่านจะได้จ่ายเพียง 42 บาทต่อเดือนค่ะ ทางเลือกที่ 2 จะคุ้มครอง 4 กรณี ปกติต้องจ่าย 100 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 60 บาทต่อเดือน และทางเลือกที่ 3 คุ้มครอง 5 กรณี ปกติต้องจ่าย 300 บาทต่อเดือน เหลือเพียง 180 บาทค่ะ ก่อนจะสมัครมาตรา 40 อยากให้ท่านศึกษาทางเลือกแต่ละทางเลือกให้ดีก่อน ว่าเลือกทางไหนจะเหมาะกับท่านมากที่สุด ตอนนี้เรามาเริ่มสมัครมาตรา 40 ในเว็บไซต์กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้ท่านค้นหาเว็บไซต์ประกันสังคมแล้วพิมพ์คำว่าประกันสังคมในช่องค้นหาค่ะ ระบบจะแสดงผลการค้นหา แล้วให้ท่านเลือกประกันสังคมค่ะ ขั้นตอนที่ 2 จะเข้ามาที่หน้านี้ค่ะ ให้ท่านเลื่อนลงมาที่ด้านล่างในกรอบสี่เหลี่ยม ให้ท่านมองหาคำว่าลงทะเบียนผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แล้วกดปุ่มนี้ 1 ครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จะเข้ามาที่หน้าระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ในข้อมูลผู้สมัคร ให้ท่านกรอกข้อมูลของท่านลงไปค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ท่านจะนำมากรอกจะเป็นข้อมูลตามบัตรประชาชนค่ะ และท่านจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 ข้อมูลระบุตัวตน ส่วนที่ 2 ข้อมูลการติดต่อ ส่วนที่ 3 ข้อมูลอื่น ๆ และส่วนที่ 4 รูปแบบการจ่ายเงินสมทบ มาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลยค่ะ ในช่องแรกให้ท่านใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก พิมพ์ต่อกันโดยไม่ต้องใส่ขีด ต่อมาให้ท่านใส่เลขหลังบัตรประชาชน พิมพ์ต่อกันได้เลยค่ะ ในบรรทัดที่ 2 ให้ท่านระบุคำนำหน้า โดยให้ท่านเลือกในตัวเลือกไม่ต้องพิมพ์เองค่ะ ต่อมาให้พิมพ์ชื่อและถัดจากชื่อจะเป็นนามสกุล ให้ท่านพิมพ์นามสกุลของท่านค่ะ ในบรรทัดที่ 3 ให้ท่านเลือกวันเดือนปีเกิด จะให้ท่านเลือกในตัวเลือกไม่ต้องพิมพ์เองค่ะ ส่วนอีเมลท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เมื่อท่านใส่ข้อมูลครบทุกช่องแล้ว ปุ่มตรวจสอบจะเป็นสีน้ำเงิน ให้ท่านกดปุ่มนี้ 1 ครั้งค่ะ ในส่วนที่ 2 จะเป็นข้อมูลการติดต่อ ในช่องแรกให้ท่านใส่ที่อยู่ปัจจุบัน ซึ่งจะเป็นที่อยู่ตามที่ท่านอาศัยอยู่ในตอนนี้ ให้ใส่บ้านเลขที่ หมู่ที่ หรือหากมีชื่อหมู่บ้านอาคารให้ใส่ด้วยค่ะ บรรทัดที่ 2 ให้ท่านเลือกจังหวัดก่อนค่ะ แล้วตามด้วยเลือกอำเภอหรือเขต บรรทัดที่ 3 ให้ท่านเลือกตำบลหรือแขวง ต่อมาจะเป็นรหัสไปรษณีย์ ท่านไม่ต้องพิมพ์เองค่ะ หลังจากเลือกตำบลหรือแขวงแล้วจะขึ้นมาอัตโนมัติ ส่วนบรรทัดที่ 4 ให้ท่านใส่เบอร์โทรศัพท์บ้าน ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ต่อมาจะเป็นเบอร์มือถือ ให้ท่านกรอกเบอร์มือถือลงไปค่ะ และต่อมาให้ท่านกรอกในส่วนที่ 3 คือส่วนของข้อมูลอื่นๆ ช่องแรกให้ท่านเลือกอาชีพค่ะ ต่อมาจะเป็นรายได้ต่อเดือน ให้ท่านเลือกรายได้ต่อเดือน ถ้าไม่เกิน 6,000 บาท ท่านไม่ต้องพิมพ์จำนวนเงินในช่องนี้ค่ะ บรรทัดที่ 2 สภาพร่างกาย ให้ท่านเลือกว่าร่างกายของท่านปกติหรือมีความพิการ ถ้ามีความพิการในช่องต่อมาให้ระบุความพิการค่ะ จะมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ คือส่วนที่ 4 จะเป็นรูปแบบการจ่ายเงินสมทบในช่องแรก ให้ท่านเลือกว่าท่านเลือกทางเลือกที่ 1 2 หรือทางเลือกที่ 3 ส่วนบรรทัดที่ 2 ให้ท่านเลือกสำนักงานประกันสังคมที่ท่านสะดวกในการติดต่อ เสร็จแล้วให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ระบบจะถามว่าท่านเป็นสมาชิกของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกองทุนอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับส่วนราชการหรือไม่ ในส่วนนี้ท่านจะต้องไม่อยู่ในกองทุนใดกองทุนหนึ่งตามรายละเอียดค่ะ ให้ท่านกดปุ่มในวงกลมว่าไม่ใช่ แล้วกดปุ่มลงทะเบียนค่ะ หลังจากนั้นจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาให้ท่านอ่านเงื่อนไขและข้อตกลง แล้วให้ท่านติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยม ว่าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงแล้ว และให้ท่านกดปุ่มยอมรับค่ะ จะมีป๊อปอัพเด้งมาอีกครั้ง เพื่อยืนยันการขึ้นทะเบียน และถามว่าคุณต้องการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ใช่หรือไม่ แล้วให้ท่านกดปุ่มยืนยันค่ะ ระบบจะแจ้งว่าท่านขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อท่านได้ชำระเงินสมทบแล้ว ช่องทางการจ่ายเงินสมทบจะมีหลายช่องทาง สามารถชำระได้ที่ Shopee Pay ธกส Lotus Big C Counter Service และตู้บุญเติมค่ะ เมื่อชำระเงินไปแล้ว 5-7 วัน เงินถึงจะเข้าระบบค่ะ ให้ท่านเช็คดูเรื่อยๆ วิธีเช็ค อ้อยจะแปะลิงก์ไว้ให้ หากท่านมีคำถามเกี่ยวกับการสมัครมาตรา 40 ท่านสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ